แว่นท็อปเจริญฟอกเงินหรือเปล่า ผ่านทีไรไม่เห็นมีคน เข้าขายแว่นหรือขายความลับอะไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้นาคสรุปให้ฟังใจเย็นก่อนทุกคนมุกฟอกเงินนี่ขำๆนะเพราะความจริงธุรกิจแว่นมันไม่ได้วัดกันที่จำนวนคนเข้า แต่วัดกันที่เงินที่ลูกค้าคนหนึ่งจ่ายต่างหากใครใส่แว่นอยู่จะรู้ดีกรอบแว่นหลักพันเลนส์ดีๆหลักหมื่นรู้ตัวอีกทีเงินก็หายไปแล้วจ้า ยิ่งต้นทุนเฉลี่ยของร้านเนี่ยแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นขายทีกำไรเป็นเท่าตัวทำให้ร้านไม่ต้องคนแน่นก็อยู่ได้ชิวๆใครว่าเงียบแต่เงินเพียบนะ จุดว้าวอีกอย่างที่คนมักไม่คิดคือรายได้ของร้านแว่นส่วนหนึ่งมาจากเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายเงิน เช่น แว่นหล่นแว่นเบี้ยว เลนส์มัว วันแบบนั้นคือวันที่ร้านแว่นไม่ต้องขายของเลย ลูกค้าเดินเข้ามาแบบยอมรับชะตากรรม และที่พีคกว่าคือ เวลาแว่นพัง คนมักกลับไปร้านเดิม ไม่ได้คิดจะหาร้านใหม่ เพราะมันเป็นของที่เกี่ยวกับสายตา เราไม่อยากเสี่ยงกับร้านที่ไม่คุ้น ถูกไหมล่ะ แล้วไหนจะยังมีเรื่องความเชื่อใจข้ามรุ่น พ่อแม่เคยพาไปตัดตอนเด็กผ่านไปสิบปี ลูกโตขึ้น ก็กลับไปที่เดิมต่อ เพราะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่า ความคุ้นเคยแบบนี้สร้างยอดให้ร้านได้ต่อเนื่องหลายสิบปี แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ และยิ่งเดี๋ยวนี้เด็กใช้หน้าจอเยอะขึ้น ผู้ใหญ่สายตายาวเร็วขึ้น คนทำงานหน้าคอมทั้งวัน และเลนส์เฉพาะทางก็เริ่มเป็นเรื่องจำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยทำให้ความต้องการเรื่องสายตามันพุ่งขึ้นเองทุกปี นาคบอกเลยร้านแว่นที่ดูเงียบไม่ต้องฟอกเงินอะไรทั้งนั้น แค่ฟอกเลนส์ให้ใสๆแล้วรวยต่อชิวๆแล้วเพื่อนๆล่ะ ตัดแว่นครั้งล่าสุดหมดไปเท่าไรเม่นมาคุยกับนาคหน่อย